ไหล่ติดคืออาการที่แบบพอเรากางปุ๊บอะมันกางไม่ได้ แต่เราต้องรู้ก่อนว่ามันกางไม่ได้ทุก direction ถูกไหมคือมันจะติดเลยอะขึ้นปุ๊บได้แค่นี้
อืม
แล้วก็จะเจ็บปกติไหล่ติดมันหายเองอยู่แล้ว
อืม
ปีครึ่งเราไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันเลย
ปีครึ่ง
ใช่มันนาน สมมุติว่าไหล่ติดใช่ปะเนี่ยเขาจะยกได้แค่นี้ด้านหน้าก็ได้แค่นี้
อือฮึ
เราก็ต้อง test ก่อนว่าอ่ะสมมุติคุณได้แค่นี้นะ
แล้วเขาร้องตรงไหนใช่ไหม
แล้วเขาเริ่มเจ็บเราหยุดละ
อ่า
แล้วเราก็กางปุ๊บอยู่แค่นี้พอเจ็บปุ๊บนะ เราเริ่มกดได้กดเข้าตรงนี้ ตรงนี้คือกล้ามเนื้อเขาเรียก infraspinatus ลองไป search ดูก็ได้ คนส่วนใหญ่มันจะตึง
ตรงนั้นน่าสบาย
เนี่ยแล้วเรากดตรงนี้1นาที คนธรรมดากดก็สบายสมมติ1นาทีปุ๊บเนี่ยเราก็จะหมุน วิธีการหมุนเนี่ยก็คือหมุนแค่เท่าที่ motion เขาได้
ค่ะ
แล้วก็ทำ3รอบ
ต้องกดแรงเลยใช่ไหม
กดจนเขาเจ็บ ใช่ คือบางคนเจ็บร้องไห้เลยนะอยู่ไม่อันตรายไม่มีอันตรายเลยเอาเป็นว่าเคสที่เคยมา จากยกได้แค่นี้ทำ3รอบปุ๊บขึ้นชิดหูเลย
ค่ะ หรอไหลติดเนี่ย มันเป็นโรคเหรอหมอหรือว่ามันเกิดจากอะไรเล่นกีฬาหรือว่า
มันเป็น มันเป็นภาวะซึ่งเกิดจากการเกิดการอักเสบในหัวไหล่ นะ
จากอะไรก็ไม่รู้แหละอย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็นโรคหนึ่งใช่หนึ่งคือไม่รู้สาเหตุ
อืม
มักจะเกิดกับคนที่เป็นเบาหวาน
อ๋อเหรอ
ใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยมันจะไหล่ติดง่ายเพราะว่าเลือดมันวิ่งเข้าไปน้อยไงอีกอันหนึ่งคืออาจจะเป็นเอ็นไหล่ขาด
อ่าฮะ
แล้วพอมันอักเสบปุ๊บเลยทำให้ไหล่ติดจริงๆแล้วไม่ต้องทำก็ได้นะแต่ทำเนี่ยมันจะทำให้อาการปวดมันดีขึ้น แล้วเห็นผลภายใน2อาทิตย์สังเกตว่าถ้าไหล่ติดนะมันจะไม่เจ็บด้านหน้าอะไรเลยมันจะไปเจ็บด้านหลังแล้วถ้าเกิดเราทำกับลูกค้าเนี่ยแล้วเกิดเขา กดมีญาติมาด้วยให้ญาติเขากด
อืมไปทำเองที่บ้านได้
ใช่หรือไม่เราก็นัดเข้ามาที่นี่ทุกวันประมาณ2อาทิตย์ก็14วันก็ซื้อแพ็กเกจไปเลยดีไหม
ดีเลย
เพราะว่าที่นี่เรามีคนที่สามารถทำแก้อาการได้แล้วเราจะไปที่อื่นทำไมเราก็มาที่นี่
ใช่แล้วก็มาที่ปิติปาตาเลยโครงการมหาทุนพลาซ่าสถานีเพลินจิต
ใช่ถูกต้อง เยี่ยมมาก ถูกต้อง